ตอนนี้เราจะเดินทางไปคลองไม้รูดนะครับคลองไม้รูด ตราดนะครับ อำเภอคลองใหญ่ เราจะไปทำอะไรกันครับ
เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกั้ง
<laughs> ใส่ไปกินก๋วยเตี๋ยวกั้งครับผม
ซึ่ง เขาบอกว่าร้านจะปิด3:30
ครับตอนนี้กี่โมงครับผม
ตอนนี้ 2:26
โอเคมีเวลาอยู่นะครับ จะไปลองผัดกระเพรา หอยนางรมเอ้ยหอยเชลล์นะครับ
โอ้ยเชล
<laughs> เล็งไว้หลายอย่างครับว่าจะกินของโน่นของนี่
ก๋วยเตี๋ยวกั้ง
นะครับมีก๋วยเตี๋ยวกั้งนะครับ มี ผัดกะเพราปลาหมึกกะเพรากั้ง
กะเพรากั้ง กะเพราทะเล
ครับหลายอย่างโอ้
เป็นคล องชุมชน
อ่ะลองดูบรรยากาศถนน นะครับไปคลองไม้รูดนะครับอันนี้จังหวัดตราดนะครับ
โล่งๆ
มาถึงบริเวณของคลองไม้รูดนะครับนี่ ตรงข้างสะพานเลยนะฮะ นี่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมคลองบ้านไม้รูดนะครับ นี่เลยเธอ ดูบรรยากาศสิครับ เราจะนั่ง กินกันริมคลองไม้รูดนี่เลยนะครับ ครับบริเวณร้านก็สบายๆนะครับนั่งติดริมน้ำกันไปเลยอย่างนี้ นี่โอ้ย สามารถที่จะนั่ง ติดริมน้ำได้เลยนะครับ ชิลมากเลยมีหลายที่นั่งครับตรงนู้นก็มี นะฮะ ร้านอยู่ตรงนู้นนะ นี่ก็จะเห็น วิถีชุมชนนะครับ ตรงที่เป็นหลังคาสีฟ้าเราสามารถเดินเล่นได้นะครับมีร้านรวงอยู่นะ โอเคเดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวนะครับ
มาแล้ว
โอ้ ครับ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับผมโหไวมากเลย โอ้โหก๋วยเตี๋ยวทะเลรวมนะครับ โอ้โหดูบรรยากาศคลองไม้รูดนะครับ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับผม วันนี้เราสั่งอะไรมาบ้างครับผม
เราสั่ง
ของน้องกินอะไรครับ
อันนี้เป็นเส้นเล็กต้มยำ รวมทะเลอ่าวไทยทะเลต้องเป็นอ่าวไทย
เครื่องเป็นไงบ้างเนี่ย
มีปูมีกั้งมีกุ้งมีหอยเชลล์มีปลาหมึก
สุดจริง ของผมก็รวมเหมือนกันแต่เป็นแห้ง
แต่เป็นแห้งเป็นต้มยำแห้ง
ครับอันนี้อะไรครับผม
ส่วนนี้คือจ้อกั้งเล็กอันนี้ชุดเล็ก
จุดเล็กดูชุดเล็กนะครับ
ชุดเล็ก
บรมเลย
ต้องลอง
ต้องลองนะครับ กินบรรยากาศริม น้ำนะครับอันนี้คลองไม้รูดนะครับ ขออนุญาตกินกันนะครับ
อืม
เขย่าด้วยเขย่า
อืม
มีขาปู
อืม
ด้วยนะครับ
อืม
จอปูนะครับ
จอกั้ง มันจะไม่เหมือนที่เคยกินอ่ะ ใช่ไหมมันจะไม่เหมือนที่เคยกิน ไม่เหมือนเนื้อกั้งที่เคยกิน อร่อย
ครับหลังกินทดลองรับประทานเป็นไงบ้างครับ
อร่อยรสชาติแบบกลมกล่อม แทบไม่ต้องปรุง อีกอย่างกั้งเป็นเนื้อเป็นตัวไม่ได้เป็นเศษกั้งคือเป็นตัวกั้งเลย
โห
รสชาติก็จะแบบเข้ากับก๋วยเตี๋ยวมากมันฟินมากสังเกตที่ถ้วย ไปดูสิ
<laughs> เกลี้ยงเลย
หมดไม่เหลือไม่มีคำว่าเหลือ อร่อย
กุ้งกับปูเป็นไงบ้างครับ
ปูก็ฉ่ำกุ้งก็เด้ง
ครับ
แต่ว่าเนื้อกั้งก็จะแบบเข้ากับรสก๋วยเตี๋ยว
โอเค
ถ้าจะแนะนำต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
โอเค
เด็ดมาก
ครับเชิญชวนครับผม
ตอนก็ มากินกันเยอะเพราะเป็นชุมชน ชาวบ้าน ถ้ามากินก็จะช่วย
กระจายรายได้เนาะ
สนับสนุนชุมชนรายได้ ให้มากขึ้น
ครับ
ชาวบ้านก็จะมีรายได้มากขึ้น
โอเค ก็แนะนำให้มาลองชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาคลองไม้รูดนะครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวกั้งนะครับก็ แวะเวียนมาอุดหนุนชาวบ้านนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม